ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เอ้า โอ
มันไม่ออ้กอ่ะมันมีออกมันก็ไปโน่นแหละ
โอ้เอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โห
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอม
ตอนนี้ก็มาถึงกกอกแล้วนะคะ
เดินทางมาถึงแล้วนะ
มาถึงแล้วบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เหมือนฝนจะตกเลยนะ FC ดูท้องฟ้าเอาถอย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 
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
ถอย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 
เดินทางมาถึง
แล้ว
มีสิทธิ์ที่ฝนจะตกนะเนี่ย
เนี่ยดูเสือดู ท้องดูเมฆ โอ้ บรรยากาศเก่าๆก็มาอีกแล้ว
มาถึงที่ไรก็
มาถึงที่ไรก็นึกถึงตรงนี้ทุกทีเลย อะ
ตอนที่นอนอยู่ตรงนี้
ไม่เรานอนตรงนี้
แอนนอนตรงนี้
ใช่เสือนอนตรงนู้น
เรานอนตรงนู้น
แล้วอีกคนหนึ่งต้นฮัก
ต้นฮัก
ต้นฮักเฝ้าอยู่ฝั่งนู้น
ด้านหลัง
แล้วพอตกดึกคอยนอนตรงนี้เจ้านอนเต้นอยู่ร้านแม่คำใส
เขาไปไหนกันหมดตอนนั้นเหลือกัน30 คนนะเขาไปไหนเขาไปกรุงเทพใช่ไหม
เนาะ ไม่รู้เขาไปไหน ความหลัง
ภาพในอดีตย้อนกลับขึ้นมาพี่นิกกี
ความหลัง อ้าว
้
เอเด
ว่าไงโอ้ยดีใจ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 
เดเก เอ
โอ้
เอ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
เอ โอ้ยโอ้ยเร็ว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 
เบอร์ว่าที่เรียกปุ๊บวางปุ๊บวาง คนว่างคิวว่างคิวว่างเปิดประตู
คิดว่า โอ้ยดิกกี้เจอดิกกี้อะดิกกี้เจอแล้วดิกกี้เจอแล้ว เอาดิกกี้ดมกลิ่นดิกกี้สำรวจแล้วดิกกี้สำรวจแล้ว เอาดีใจดีใจโอ้ยมันไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยเนี่ยนิก
ดีใจดีใจ ลืม
ไม่ได้ซื้ออะไรมา
โอ๊ยทำไมดูอวบอ่านขึ้นนะเนี่ยฮะ
เฮ้ย
อวบขึ้นนะเราอ่ะอวบขึ้นนะเราอ่ะ
เฮ้ย
เอา
มาถึงแล้วกี่โมงเดี๋ยวดูดิ กี่โมงแล้ว อ๋อเที่ยง14 นาที สำรวจก่อนสำรวจก่อน สำรวจก่อน
ค่ะมือนั้น
นิกกี้ขี้ดื้อ
แบบนี้ละ
อ๋อ
อ๋อ
อ้วนขึ้นใช่ไหม นิกกี้
นี่
เอา
เอา โอ้ย
เอาไหม
อีหยังเลย
ขนม
ขยะ
ขนม
เสือ
ยังไม่หมดเหรอ
กลัวมดเลยอ่ะ
โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้ยฝนมันท่าจะตกนะ
ใช่
ไม่เอา
มาแบบนี้แล้ว
แบบนี้ก่อน
ฝนจะตกอ้าวไม่ใช่ตกแล้วว่านั่นนะปอกแปะ
ฝนตกบ่นี่
หนีบคอหนีบคอนิกกี้
อยากมาหาพ่อแล้วน่ะ
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
เพราะหัวไร่ที่แปด
ใครมาตัดเมื่อไหร่ลุง
ไอ้แอนไก่อ้อไงตัด ตัดไม่มีติ๋มด้วย ป้าทางอย่างเดียว
เขาตัดก็มีตัดเลยลุงไม่ได้ใช้ปะลง
มันไม่ใช่ตัดอย่างนี้เขาเรียกถาง
ด้วย
เสือหาฝรั่งแล้วเสือหาฝรั่ง
โอ้เสียดายมันเน่าอ่ะ
อ๋อมันเน่าบอก
เพราะอะไร
เออว่าทำไมมันโล่งๆเนาะ
สะอาด
สะอาด แอดมินแอนจัดเรียบเลยตัดสโล่งเลย
สะอาด
เงี้ยเท่าก็ต้องปลูกเลยเงี้ยเท่านะ มันสะอาดโล่งๆมันละ เดี๋ยวเราไปดูบ้านไอแอน
ฮะ
ดูบ้านไอแอนก่อนว่าบ้านไอแอนปลูก
โอ้ยลุง
ไปดูต้นทุเรียน
โอ้
หลังจากที่ลุงขึ้นตกแต่งมัน
เดี๋ยวนิกกี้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 
อ้าว
วินาทีเจอพ่อเจอพ่อเจอพ่อเร็วเร็วเฮ้ย
เอา
โอ้ไม่ไปเลย
ไม่มีอะไร
นิกนิกเร็ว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 นิกเร็ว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  เร็วนิกเออแย่งกันแย่งกัน เอ้ยแย่งกันแย่งกันแย่งกัน
เอาโอ้ย
โอ้ยคิดถึงคิดถึง คิดถึง นิก
เดี๋ยวเราไปดูต้นทุเรียนกัน
เตะได้เนี่ยเขามาไกล
แล้วเนาะที่เรามา ที่ก่อนเนี่ยนะลุงช่าง ปีนขึ้นไปตัดแต่ง โอ้ ทำไมกล้วยใหญ่ขนาดนี้
กินเหล้า
กินกันยัง เป็นพวกเขามากิน มาเข้ามา
นิกกี้นิกกี้เจอแล้วนิกกี้เจอแล้ว
นั่งนั่ง
อ่ะนิกมองแล้วนิกมองแล้วนิกมองแล้ว โอ้โหวิ่งมากรูกันเลยวิ่งมากรูกันเลยต้อนรับเลยคะเนี่ย นิก นิกคนรอนะนิก อ้าวนิกอย่าไปดมนะนิก
สำรวจ
ตำรวจตำรวจ
สำรวจก่อน
โอ้โหดูดูดู เราเจอป้าแล้วนะคะทุกคน
โปรโมชั่นบอกแอนแล้วนะบอก
ปิ้นค่อยปิ้นกัน
จ้ายังไม่จบยังไม่จบ
แล้วทางยากนะลูก
ฮะ เรือ
แต่มือเจ้าทางยา
เอา นิกนั่งมองนิกนั่งมองแล้วนิกนั่งมองแล้ว
ทางยาอะไร ยังไม่รู้เรื่องเลย
ไป ป้าไปธุระ
ว่าไอ้นิกกี้ไหนนะ
นี่ไง นี่มาอยู่กับต้นอ้อ เร็ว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 นิกเร็ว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 โอ้ยเจอพ่อแล้วเจอพ่อแล้ว เจอพ่อเจอพ่อแล้ว
ไปนอนนู่นไปนอนอยู่นู่นนอนล่างไป
ป้าจะไปธุระ
นอนอยู่ใต้ข้างล่าง เอาวันนี้ไป
นี่
อ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องสำรวจกันขนาดนั้น
ตำรวจขนาดนี้เลย เอ้ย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  บอกเอ๊ มากันแค่นี้เหรอ
เราเขาปิดไว้แล้ว
นิกกี้กำลังสงสัย มากันแค่นี้เหรอ
มันมีอยู่แค่นี้เหรอ
วันนั้นทำไมเยอะจัง
ว่ามันมีแค่นี้ อีกหน่อยจะเหลือน้อยกว่านี้
อยู่นิ่งเลย อ้าวนอนนิ่ง
อีกหน่อยจะไม่เหลือ
เอา
เลย
แล้ว
เออ
นิกกี้บอกอีกหน่อยจะไม่เหลือแล้วดีนิก
เกาหัวอีก
ด
กี้บอกดีมาก
ี นะ FC ท่านใดที่คิดถึงนิกกี้นะฮะนี่ค่ะนิกกี้สุขสบายดี โอ้โห
หยุดหยุดหยุด
น้องแอนดูแลดีมากเลยเนาะ ดูขนดูขน
เอาแล้วเอาแล้วเอาโดนแล้วเอาเอาไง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 
ดูขนแบบ อืม เอามีเพื่อนใหม่แล้วมีเพื่อนใหม่แล้วตอนนี้ <laughs> มีเพื่อนใหม่แล้ว
ไปนอนอยู่นะนอนอยู่นะ
อืม เออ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  เอานิกนิก
มันต้องเอาตู้เย็นตัวนี้
คลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ตู้เย็นตัวนี้